สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสมและรักษาข้อมูลส่วนตัวกันนะคะ เรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ กับกิจกรรมเรื่องใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสมและรักษาข้อมูลส่วนตัว ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนวิชาเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 3 เรื่องรัตติกาล และบทที่ 5 เรื่องบางกอกมีเสาชิงช้า บนท้องฟ้ามีทางช้างเผือก ซึ่งในเรื่องนี้มีจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ต้องการให้นักเรียนสามารถบอกข้อตกลงในการใช้งานคอมพิวเตอร์ บอกวิธีการรักษาความสะอาดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ บอกวิธีใช้คอมพิวเตอร์อย่างปลอดภัย และบอกวิธีการปกป้องข้อมูลส่วนตัวได้ค่ะ เด็กๆ คะ ในโรงเรียนของเรามีห้องคอมพิวเตอร์กันใช่ไหมคะ แล้วในห้องคอมพิวเตอร์ของเรามีข้อตกลงในการใช้งานคอมพิวเตอร์ร่วมกันอย่างไรบ้างคะ ด้านเวลา ความสะอาด การใช้งาน อื่นๆ ไหนเด็กๆลองตอบครูมาสิคะ นักเรียนสามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรม ถ้าทำเสร็จแล้วกดปุ่มเล่นต่อได้เลยค่ะ ทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตอบกันได้ทุกคนเลย ใครตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อตกลงในการใช้งานคอมพิวเตอร์ในเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกันค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าที่ห้องสมุดมีคอมพิวเตอร์ไว้ให้บริการด้วย ว่าแต่คอมพิวเตอร์ในห้องสมุดเหล่านี้เราเอาไว้ใช้ทำอะไรกันนะ เด็กๆลองช่วยครูคิดกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ คอมพิวเตอร์ในห้องสมุดของเราเอาไว้ใช้ อ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ค้นหาหนังสือที่ต้องการ ค้นหาความรู้บนอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญ เราไม่ควรใช้เล่นเกมเพราะจะรบกวนผู้อื่นนะคะ คอมพิวเตอร์ในห้องสมุดของเรามีน้อย และมีคนใช้งานหลายคน เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษา ใช้งานตามข้อตกลงของห้องสมุดกันนะคะ เพื่อให้คอมพิวเตอร์อยู่กับเราได้นานๆ แล้ววิธีการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสม และมารยาทในการใช้คอมพิวเตอร์ที่ดีมีอะไรบ้างนะ เด็กๆตอบครูได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เวลาใช้งานคอมพิวเตอร์ต้องมีการพักสายตาบ้างนะคะ ไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้สุขภาพตาเสียได้นะคะ ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ เราจะต้องแบ่งปันให้ผู้อื่นใช้กันบ้างนะคะ เพราะคอมพิวเตอร์ของเรามีน้อย และเพื่อนๆหลายๆคนก็รอใช้งานอยู่ด้วยเช่นกัน และเวลาใช้งานคอมพิวเตอร์เสร็จแล้ว เราก็ควร ปิดสวิตช์ทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนะคะ เพื่อคอมพิวเตอร์จะได้ไม่ต้องทำงานหนักเกินไป และเพื่อประหยัดไฟด้วยค่ะ ที่สำคัญเราควรช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของคอมพิวเตอร์ร่วมกันค่ะ แมลงหรือสิ่งสกปรกต่างๆ จะได้ไม่เข้ามาทำให้คอมพิวเตอร์เสียหายนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการใช้งานโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน ก็คือ ไม่ใช้งานในขณะที่เราเดิน
Oh no!
เพราะอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะ ผลของการใช้สมาร์ทโฟนขณะเดินก็คือ สมาร์ทโฟนของเราอาจจะเสียหายหรือพัง แถมเรายังเจ็บตัวอีกต่างหาก ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคะ การใช้งานคอมพิวเตอร์ เราต้องคำนึงถึงด้วยนะคะว่า เทคโนโลยีนั้นมีประโยชน์ แต่อาจเกิดโทษได้นะคะ ถ้าเราใช้ผิดที่ผิดเวลานั่นเองค่ะ นักเรียนได้รู้จักวิธีการใช้คอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสมกันแล้ว ทีนี้เด็กๆมาช่วยดูกันนะคะว่า การกระทำต่อไปนี้เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่คะ สามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อน และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อมาตรวจคำตอบกันนะคะ ทุกคนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เรามาเฉลยพร้อมกันค่ะ ข้อที่ 1 ใส่หูฟังและเปิดเพลงเสียงดังขณะข้ามถนน ควรทำไหมคะ ไม่ควรนะคะ เพราะเราจะไม่ได้ยินเสียงรถบนถนน อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ข้อที่ 2 ใช้สมาร์ทโฟนถ่ายภาพ ขณะถีบจักรยาน ควรทำไหมคะ ไม่ควรทำนะคะ เพราะเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันค่ะ ข้อ 3 ใช้สมาร์ทโฟนในที่มืด ควรทำไหมคะ ไม่ควรนะคะ เพราะจะทำให้สายตาเสียได้นะคะ ข้อ 4 เล่นแท็บเล็ตขณะง่วงนอน ควรทำไหมคะ ไม่ควรทำนะคะ เพราะแท็บเล็ตอาจจะตกเสียหาย หรือหล่นใส่เราได้นะคะ ข้อ 5 ใช้คอมพิวเตอร์ตามเวลาที่ตกลงกับผู้ปกครอง ควรทำไหมคะ ควรทำนะคะ และแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมอื่นๆบ้างนะคะ ข้อ 6 ใช้สมาร์ทโฟนขณะเดินขึ้นลงบันไดในโรงเรียน อันนี้ไม่ควรทำนะคะ เพราะเราอาจจะสะดุดบันไดล้มได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสมกันแล้ว ทีนี้เราก็มาเรียนรู้วิธีการรักษาข้อมูลส่วนตัว เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเราได้นะคะ ไหนเด็กๆลองบอกครูหน่อยนะคะว่า รู้จักข้อมูลเหล่านี้หรือไม่ วันเดือนปีเกิดของเพื่อน หมายเลขโทรศัพท์ของคุณพ่อ ที่อยู่บ้าน ชื่อสัตว์เลี้ยงที่บ้าน นักเรียนกดปุ่มพักวิดีโอ เพื่อหาคำตอบดูนะคะว่า รู้จักข้อมูลเหล่านี้หรือไม่ ถ้าเสร็จแล้วกดปุ่มเล่นต่อ เพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้ครูจะพาไปทัศนศึกษานอกโรงเรียนกันค่ะ แต่ครูกลัวเด็กๆจะพลัดหลงกัน แล้วครูหาไม่เจอ คุณครูว่าเรามาทำป้ายคล้องคอ หากเกิดการพลัดหลง จะได้มีข้อมูลที่ใช้ติดต่อหากันได้นะคะ แต่ในป้ายจะมีข้อมูลอะไรบ้างนะ เด็กๆลองช่วยครูคิดดูสิคะ เห็นไหมคะว่า ป้ายของป้อม โป้ง และกุ้ง มีข้อมูลอะไรบ้างเอ่ย แล้วข้อมูลไหนที่เราไม่ควรบอก เพราะเป็นข้อมูลส่วนตัวที่เราบอกแล้วอาจทำให้เกิดอันตรายกับเราได้นะคะ เราต้องไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินความจำเป็นนะคะ อย่างของกุ้งนี้ บอกข้อมูลไปเยอะเลยใช่ไหมคะ มีทั้งรหัสปลดล็อกโทรศัพท์ และเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อ เงินเดือนคุณแม่เท่าไหร่ แบบนี้ไม่ดีแน่ๆเลยค่ะ ข้อมูลส่วนตัวที่เราสามารถบอกได้คือ ข้อมูลชื่อ ชั้น ชื่อโรงเรียน ชื่อครู หมายเลขโทรศัพท์สำหรับติดต่อคุณครู แต่ข้อมูลส่วนตัวที่เราไม่ควรบอกใคร นอกจากคนที่ไว้ใจได้คือ หมายเลขประจำตัวประชาชน หมายเลขทะเบียนรถ เลขที่บ้าน ที่ซ่อนของสำคัญ หมายเลขบัญชีธนาคาร รหัสผ่านค่ะ ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลสำคัญ ซึ่งไม่ควรเปิดเผยให้ใครทราบ เพราะอาจสร้างความเสียหาย หรือมีคนติดตามมาที่บ้านของเราก็ได้นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าผลที่อาจเกิดขึ้นจากการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้ามีคนรู้ที่อยู่ หรือรู้ว่าเรามีทรัพย์สินอะไรบ้าง เขาก็อาจจะมาขโมยของที่บ้านเราก็ได้นะคะ ถ้าเขารู้รหัสกดเงินสด เขาก็อาจจะขโมยบัตรไปกดเงินสดที่ตู้ ATM ได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ถ้าเขารู้ข้อมูลทุกอย่างของเราในบัตรประชาชน เขาก็อาจจะสวมรอยเป็นเราได้นะคะ และบางทีเขาอาจจะหาวิธีการกลั่นแกล้งเราก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าอันตรายจากการเปิดเผยข้อมูลนั้นน่ากลัวมากนะคะ ทีนี้เด็กๆลองบอกครูได้หรือไม่คะว่า ข้อมูลใดที่ไม่ควรบอกกับบุคคลที่ไม่รู้จัก สามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อน และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อมาตรวจคำตอบกันนะคะ มาดูคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อมูลที่ไม่ควรบอกให้กับคนที่เราไม่รู้จักเช่น ที่อยู่ รหัสบัตรกดเงินสด หมายเลขโทรศัพท์ผู้ปกครอง อาหารที่ชอบ รหัสปลดล็อกโทรศัพท์คุณพ่อ เลขประจำตัวประชาชน และกรุ๊ปเลือด เพราะข้อมูลเหล่านี้ หากผู้ไม่หวังดีทราบ อาจจะเป็นภัยต่อตัวเรา ทรัพย์สินของเรา และของผู้ปกครองได้นะคะ ลองดูป้ายชื่อทัศนศึกษาเหล่านี้นะคะว่า ป้ายทัศนศึกษากลุ่มใดที่สามารถเผยแพร่ได้บ้างคะ สามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อน และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อมาตรวจคำตอบกันนะคะ ป้ายชื่อที่เหมาะสมก็คือ ป้ายของกลุ่มที่ 1 นั่นเองค่ะ เพราะมีเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นสำหรับติดต่อในกรณีที่พลัดหลงกับคุณครูนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 2 และ 3 มีข้อมูลที่มากเกินความจำเป็น บางอย่างไม่ควรเปิดเผย เช่น วันเดือนปีเกิด หมายเลขบัญชีธนาคารค่ะ ทีนี้ถ้ามีคนไม่รู้จักหรือคนแปลกหน้ามาขอถ่ายรูปล่ะ เด็กๆจะทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เด็กๆต้องมาปรึกษาคุณครู หรือผู้ปกครองก่อนนะคะ ถ้าหากคุณครูอนุญาตแล้ว ก่อนถ่ายรูปต้องปกปิดข้อมูลส่วนตัวของตนเองไว้นะคะ แล้วจากสถานการณ์ต่อไปนี้ เมื่อมีคนแปลกหน้าขอถ่ายภาพ เราควรทำอย่างไรกันบ้างคะ สามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อน และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อมาตรวจคำตอบกันนะคะ ตอบกันได้ใช่ไหมคะ เรามาดูคำตอบกันค่ะ เมื่อมีคนแปลกหน้ามาขอถ่ายภาพ เราควร ปฏิเสธอย่างสุภาพ ปรึกษาคุณครู หรือบอกผู้ปกครองนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เด็กๆคะ ถ้าในบางกรณีที่เราไม่สามารถปฏิเสธ เมื่อถูกคนแปลกหน้าถ่ายรูปได้ ก็ใช้วิธีบดบังหน้าตาเพื่อถ่ายรูป ตัวอย่างเช่น ใช้มือทำท่าฮอนกฮูกตาโต นักเรียนก็สามารถทำได้นะคะ เด็กๆลองทำดูค่ะ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ การใช้งานคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน ควรรักษาความสะอาด ไม่ใช้นานเกินไป และคำนึงถึงความปลอดภัย เช่น ไม่ใช้ขณะเดินข้ามถนน หรือขึ้นบันได การใช้คอมพิวเตอร์ควรปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกัน การปกป้องข้อมูลส่วนตัวทำให้ปลอดภัยจากผู้ไม่ประสงค์ดี ในภาพถ่ายของเราอาจมีข้อมูลส่วนตัวที่ไม่ควรเปิดเผยต่อสาธารณะ ข้อมูลส่วนตัวบางอย่างไม่ควรเปิดเผยต่อคนแปลกหน้า เช่น วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ หมายเลขบัญชีธนาคาร หมายเลขประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครอง ในบางกรณีเราอาจจำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวกับผู้อื่น จึงต้องพิจารณาเฉพาะผู้ที่ไว้วางใจได้เท่านั้น เช่น บอกโรคประจำตัวแก่คุณครูหรือคุณหมอในกรณีที่ไม่สบาย บอกเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครองแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจในกรณีที่หลงทาง ตอนนี้เด็กๆทุกคนก็รู้กันแล้วนะคะว่า เราจะใช้คอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสม และจะป้องกันไม่ให้คนอื่นนำข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้ได้อย่างไร อย่าลืมนำความรู้ไปใช้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย